ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคำขอนะคะว่าจะมาสร้างเป็นแพทเทิร์นเสื้อคนอ้วนค่ะสำหรับใส่แบบสบายๆตัวหลวมๆไม่ต้องมีเกล็ดค่ะ เรามาสร้างตั้งแต่ข้างต้นเลยนะคะตัวนี้เราจะสร้างเป็นคอปาดค่ะ หรือคอรูปหัวใจก็ได้ค่ะ เราทำได้เลยค่ะ เราลงจากริมกระดาษเหมือนกันค่ะ10 เซน เราตีเลยค่ะ ค่ะเราตีเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหาอยู่ในเกณฑ์ การหายาวหน้านะคะ ยาวหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ34ค่ะ เราได้34เราตีตรงเลยค่ะ คือจุดนี้34เราจะเป็นจุดเอวนะคะ พอเราได้แล้วเราแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง เข้าได้17ค่ะ เราตีเลยค่ะ พอเราได้จุดนี้คือเป็นจุดอกนะคะ เราจะแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งแบ่งครึ่งเป็นจุดบ่าหน้า พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่20ค่ะ แบ่งครึ่ง10 เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก เราตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วเกณฑ์นะคะ เราก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เราขึ้น3 เซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ เราเข้า6 เซนครึ่งค่ะ ขึ้น7 เซน ไหล่ค่ะ ไหล่ตัวนี้ เราได้19ค่ะ38ไหล่38เราหาร2ได้19เราตีเลยค่ะ เรามาดูช่วงอกกันต่อนะคะ ช่วงอกตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ100กว่าค่ะ120ค่ะ เราบวกตัวนี้ช่วงอกเราบวกหลวมอยู่ในเกณฑ์ประมาณ10 เซนถึง12แล้วก็14ค่ะ คนถ้าคนตัวใหญ่คนอ้วนนะคะ ตัวนี้ค่ะเราหารแล้ว ชิ้นหน้าเราได้เส้นนี้ เราจะบวกชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง1เซนจุด5 1เซนครึ่งค่ะเราจะเพิ่มไปอีก1เซนครึ่งตรงนี้ค่ะ ที่เราวัดแล้วบวกแล้ว สะโพกเหมือนกันค่ะ สะโพกเราบวกสะโพก132เราบวก10เซนค่ะ เราก็มาหารเลยนะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราได้เส้นนี้นะคะเราหาแล้วเราก็จะใหญ่กว่าชิ้นหลังอีกประมาณเซนครึ่งเหมือนกันค่ะสะโพก เราตีเลยค่ะ เราจะมาดูเกล็ดไหล่นะคะตรงจุดนี้ เกล็ดไหล่เราแบ่งครึ่งค่ะ เราเกล็ดใหญ่อยู่ในเกณฑ์ 2.1 อกห่าง19นะคะเราหาร2ตรงนี้เราได้จุดนี้ค่ะ แล้วเราก็มาปิดเกล็ดไหล่ค่ะ แล้วเราตีตรงเลยค่ะ เราหาไหล่ใหม่ค่ะให้ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ9เซนค่ะตรงจุดนี้แล้วเราก็ตีเชื่อมต่อเลยค่ะ เราปิดสกอตเทปก่อนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะมาดูบ่าหน้าบ่าหน้าเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณแค่นี้ค่ะ บ่าหน้าเราจะเพิ่มจากจุดบ่าหน้าถ้าคนอ้วนจะเพิ่มอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 0.5 จะทำให้บ่าหน้าไม่ตึงค่ะเราวัดได้เลยเราวัดได้เลย ช่วงรักแร้เราบวก10เซนค่ะ เราบวกแล้วเราลงจากจุดรักแร้ได้3เซนนะคะเราวาดเลยค่ะ ค่ะนี่รักแร้ เลยรักแร้ชิ้นหน้าเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเราวัดยาวหลังค่ะยาวหลังของ คนที่มาตัดหรือลูกค้าตัวนี้ค่ะเราวัดขึ้นมาเลย เราจะอยู่ในเกณฑ์นี้ค่ะเราขึ้นตามนี้ตามของลูกค้าที่เราได้เท่าไหร่ เราเข้า7เซน ขึ้น 2.1 เราจะมาดูบานหลังกันต่อค่ะบานหลัง เราได้ตรงจุดนี้นะคะ เราตีตรงขึ้นเลยค่ะ เราจะเอาตรงที่เข้าเนี่ยค่ะ มาขึ้นตรงจุดนี้ค่ะ พอเราได้เราตรงจุดนี้ค่ะที่เราขึ้นยาวหน้ายาวหลังแบ่งครึ่ง เราขึ้นนี่เลยค่ะเป็นเส้นไหล่ เราตีเลยค่ะ จุดบาหลังเราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนค่ะถ้าคนอ้วน1เซน ช่วงอกค่ะ ช่วงอกที่เราวัดได้ บวก10ค่ะเราจะลดลงจากชิ้นหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งชิ้นหลัง ลดลง 1.5 ค่ะเราได้เส้นนี้เราบวกคือตามที่เราวัดได้เส้นนี้พอชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังเซนครึ่งชิ้นหลังต้องลบเซนครึ่งค่ะ สะโพกเหมือนกันค่ะ เราได้ตามที่หน้าแล้วเราลบเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ ตัวนี้ที่เราปรับไหล่เราจะได้ตามเส้นนี้เลยค่ะตัวนี้เราตามเส้นนี้ได้เลย ปรับไหล่แล้วเราบวกขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราจะเพิ่มขึ้นอยู่กันอีก1เซนค่ะเราตีเป็นไหล่เลยค่ะ แล้วเราตีเพิ่มใหม่เลยค่ะตรงจุดนี้1เซน แล้วเราจะมาดูการวาดอกวาดรอบอกกันต่อนะคะ เราตัดความยาวออกก่อนค่ะ เราจะมาวาดคอกันก่อนค่ะตัวนี้ เราปิดสกอตเทปเลยนะคะ ช่วงคอค่ะคอตัวนี้เป็นคอปาดหรือคอรูปหัวใจก็ได้ค่ะเราจะเอา คอห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ6เซน คอหลังเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนครึ่ง เราวาดคอเลยค่ะวาดคอหลัง ช่วงคอปาดค่ะเราจะลงจากจุดคอปาดมันมีหลายคอนะคะคืออยู่ในเกณฑ์ประมาณลงจากจุดบ่าหน้า ไม่ใช่บ่าหน้าค่ะจุดคอค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5เซนถึง6เซนได้ค่ะเราเอา5เซน การปาดจะมีหลายอย่างนะคะว่าปาดลึกแค่ไหนเนี่ยค่ะเราวาดคอมาได้เลย มาตรงจุดนี้เลยค่ะข้างหน้าจะให้เป็นเส้นตั้งฉากนะคะค่ะนี่เราได้แล้ว เราจะมาดูการความยาวของความยาวก็หาความยาวกันค่ะ ถ้าตัวนี้ใส่เป็นเสื้อตัวปล่อยเราจะวัดจากข้างคอนี้ได้เลยค่ะ เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ26เซนค่ะ จะลงจากจุดสะโพก5เซน เราจะมาดูกันต่อเลยค่ะเราลงจากจุดสะโพก5เซนการวาดนะคะเราจะปิดคอค่ะ ตรงจุดนี้เราปิดคอ1เซน ยังไงเราก็ต้องปิดเหมือนกันนะคะการอ้า1เซน ค่ะพอได้แล้วเราก็จะมาวาดคอใหม่เนี่ยค่ะเราวาดนี้ได้เลยค่ะ โค้งตามคอนี้ได้เลยค่ะค่ะ เราจะมาดูการทำนะคะ เราปิดแล้วตรงจุดนี้ ช่วงบ่าถ้าเราต้องการแนบเราจะต้องปิดตรงนี้ค่ะเราจะปิดอีกประมาณจุดเจ็ดพอค่ะจุดเจ็ด แล้วเราก็จะมาเปิดลงจุดนี้ค่ะลง6 ถึง 7 เซน เปิดทำให้แยกเรียบค่ะตัวนี้เราจะไม่มีเกล็ดแต่เราจะทำเกล็ดตรงนี้ด้วยนะคะเกล็ดใต้อกค่ะ เราจะมาปิดบ่ากันนะคะ ค่ะ ช่วงใต้อก เราจะตัดกระดาษหน่อยค่ะ เราจะมาแยกเรียบค่ะตรงจุดนี้ แยกตรงจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งถึง1เซนพอนะคะ ติดเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาติดได้แล้วนะคะ ตรงจุดนี้ ถ้าคนมีเนื้อที่หน้าอกเยอะ คนอ้วนค่ะ มีหน้าอกด้วย ตรงจุดนี้เลยค่ะ เราวัดตรงจุดอกสูงลงมา เราจะตีตรงเลยค่ะ ตีตรงจุดนี้เลยนะคะ เราจะแยกค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณอีก1เซน จะทำให้ตรงจุดนี้ค่ะ อกจะไม่ลอย คือแบบว่าการใส่ข้างหน้าจะไม่ชิ่งขึ้นค่ะ จะไม่เจอขึ้น นี่ค่ะ เราได้แล้ว เราตัดแยกเลยค่ะ ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซน เดี๋ยวเราก็จะมาวาดกันใหม่นะคะ ค่ะ ช่วงอกนี้เราได้แล้ว เราตรงนี้เรามาร์กไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะมาดูการช่วง อยู่ในเกณฑ์ช่วงหน้าท้องอีกนะคะ เราจะแยกจากตรงจุดสะโพกเล็กค่ะ ตรงเนี้ยกึ่งกลางสะโพกเล็กอีกประมาณเซนจุดห้า เราตัดเลยค่ะ นี่แหละค่ะเราติดได้เลยเซนจุดห้า เราติดสกอตเทปนะคะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ คือชิ้นหน้าที่เราแก้ไขคนอ้วน คือจะทำให้ไม่ทำข้างหน้าจะไม่เชิดขึ้น หน้าอกจะแบบไม่ล้างเนี่ยค่ะ เราก็จะวัดเกณฑ์นี้เลยค่ะ จากช่วงจุดอกเนี่ยค่ะ เราตีตรงมาถึงเส้นสะโพกค่ะ ตรงที่เราวัดเนี่ยค่ะ เราตีตรงเพราะเกณฑ์การวางผ้าข้างหน้าจะต้องเป็นเส้นตรง เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงลงมา ตีตรงลงมาแล้วเราวัดตรงจุดอกเลยค่ะ เรากินเข้าไปเท่าไหร่จากที่วัด1เซน เราก็จะเพิ่มตรงจุดนี้ค่ะ1เซน เรามาดูตรงเส้นเอวค่ะเรากินไปเท่าไหร่เราก็จะวาดออกอีกประมาณเท่าที่เราตีเข้าไปค่ะเราตีเรื่อยๆค่ะ เรากินแค่นี้เราก็ตีตรงเลยค่ะเราปิดเกล็ดก่อนนะคะตัวนี้ เราวาดเกล็ดก่อนค่ะ เกล็ดเราล่นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 4-5 เซน ค่ะ เราปิดเกล็ด เราเย็บนะคะคือจะทำให้มีช่วงอกอีกนิดหนึ่ง พอเราได้แล้วนะคะเราตีเลยค่ะตีตรงที่เราเลื่อนออกมาจากความที่เราตีจากชิ้นหน้า เราตีเลยค่ะตีลงมาข้างล่างนี่ได้เลย พอเราตีแล้วเราตัดชิ้นหน้าเลยค่ะให้เป็นเส้นตรง นี่ค่ะชิ้นหน้า ค่ะนี่เราได้แล้ว ช่วงเอว ตรงจุดเอวนะคะเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1 เซนเราจะตีออกแบบว่าให้แอนๆนะคะจะได้หวานขึ้นอีกนิดนึงคือความสวยค่ะความสวยตีมาที่เส้นสะโพกนี่เลยค่ะ สะโพกที่เรายาวออกเรายาวจากเส้นสะโพกใหญ่อยู่ในเกณฑ์ความยาว26 นิ้ว เราจะตีขึ้นข้าง1 เซน ค่ะเราวาด1 เซน นี่เราได้แล้วนะคะชิ้นหน้าเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะความยาวจะต้องเท่ากับชิ้นหน้าลงจากเส้นสะโพก5 เซน แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ ค่ะเราจะมาดูการวาดรักแร้รักแร้เหมือนกันค่ะเราลง3 เซน ชิ้นหลังบาหลังเราจะใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ1 เซนนะคะ ชิ้นหน้าครึ่งเซน เราวาดเลยค่ะ วาดโค้งค่ะค่ะเราได้แล้วเราจะมาดูการสร้างคอนะคะ ถ้าคนมีโหนกคอเยอะตรงนี้คนอ้วนเราก็จะตรงนี้เลยค่ะ เราตีเลยค่ะตรงจุดนี้เราจะปิดค่ะตีลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 7-8 เซนค่ะแล้วเราก็จะมาตรงนี้ค่ะปิดตรงกึ่งกลางบ่าหน้าบ่าหลังค่ะโทษทีค่ะ ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 0.7 ค่ะ 0.7 แล้วเราก็มาตัดแยกคอค่ะตัดแยกคอตรงจุดนี้ เราปิดตรงนี้ค่ะ 0.7 ปิดเลยนะคะตรงนี้ ค่ะพอเราได้แล้วเราปิดตรงบ่า จะให้คอแยกออกนะคะเราก็นี่แหละค่ะเราก็ช่วงคอที่เราปิดตรงบ่า 0.7 ตรงคอเราก็แยกให้ได้ประมาณ 0.7 ค่ะ ก็จะทำให้คอตรงนี้ค่ะไม่หลังตึง บางคนถ้าช่วงคอมีเนื้อเยอะก็จะทำตรงนี้ค่ะให้แยกขึ้นอีกนิดนึงแล้วเราก็วาดรูปคอใหม่ได้เลยค่ะ ค่ะตัวนี้แล้วเรามาดูช่วงชิ้นหลัง ถ้าคนก้นงอนเราจะแยกตรงนี้อีกค่ะตรงเส้นสะโพกค่ะสะโพกเล็กเนี่ยค่ะเราจะแยกอีกอยู่กินประมาณ เซนครึ่ง 1.5 เราจะมีวิธีแก้ตลอดนะคะว่าคนอ้วนหรือคนหลังค่อมหรือคนแบบไหนเราจะมีวิธีแก้ค่ะว่าจะทำแล้วให้ใส่เสื้อผ้าไม่รั้ง ไม่ตึง ค่ะนี่เราได้แล้วเราที่หลังนะคะเราก็จะตีตรงเลย เราวาดตรงจุดนี้เลยค่ะตรงข้างหลัง เราตีให้เป็นเส้นตรงลงมาที่จุดคอนี้เลยนะคะจุดคอนี้ได้เลย แล้วก็เราจะดูค่ะตรงที่เราตีเข้าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณเท่าไหร่ครึ่งเซนเราก็จะวัดออกเลยค่ะครึ่งเซน ช่วงอกเหมือนกันค่ะเราตีเข้าเท่าไหร่เราก็จะต้องวาดออกให้เท่ากันที่เราตีออกนะคะตีเข้าอะค่ะพอเราได้แล้วช่วงชายเราขึ้น1เซน เราวาดโค้งเลยค่ะ ช่วงเอวเราจะเข้า1เซนทำให้ดูแบบ ให้ไม่แข็งทื่อเกินไปค่ะเนี่ยค่ะคือเป็นการสร้างแบบเสื้อไซส์ธรรมดานะคะค่ะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วการสร้างเสื้อตัวปล่อย สำหรับคนอ้วน เราทำได้เลยนะคะเราจะตัดให้ดูเลยค่ะ ค่ะตรงจุดนี้นะคะคือเราจะเย็บเกล็ดตรงนี้หน่อยช่วยให้แบบมีรูปทรงอีกนิดนึง ค่ะรักแร้แล้วก็วาดตามได้เลยค่ะ สะโพกค่ะ เราตัด ที่บ่าหลัง ช่วงคอค่ะ นี่คือช่วงบ่าหลังที่เราแยกนะคะเราจะต้องตีให้เป็นเส้นตรงแล้วก็ตัดค่ะ เพราะเราจะต้องวางผ้า ค่ะ นี่คือจุดคอ เป็นคอปาดไม่ลึกมากค่ะตัวนี้ แต่เราทำให้สวมหัวได้นะคะ การสวมหัวได้เราจะวัดถ้าเราไม่แน่ใจเราก็วัดหัวของลูกค้าได้ค่ะตัวนี้จะเป็นสวมหัว อยู่ในเกณฑ์ประมาณความใหญ่ของรอบคอทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ60เซนเนี่ยค่ะใส่ได้ค่ะสวมหัวได้ไม่ต้องติดซิปไม่ต้องอะไรได้เลยค่ะเพราะเราตัดเสื้อแบบเป็นแบบตัวปล่อยค่ะค่ะนี่เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะคือการทำเสื้อตัวปล่อย คนอ้วนค่ะ คนอ้วนเราจะแยกทั้งสองทั้งหลายจุดนะคะ แยกหน้าท้อง แยกหน้าอก แล้วก็เราจะปิดเกล็ดตรงช่วงนี้ให้แนบหน่อยแล้วก็จะมาเย็บเกล็ดตรงนี้ค่ะ ใต้อก ชิ้นหลัง เราก็แยกตรง ชิ้นหลังตรงก้นค่ะสะโพกเล็ก เราแยกอยู่กินประมาณเซนจุดห้าแล้วเราจะปิดค่ะ ปิดตรงบาหลัง ประมาณจุดเจ็ดแล้วจะมาแยกตรงคอหนูคอเนี่ยค่ะ ตรงคอหลังจุดเจ็ดเหมือนกันค่ะ ค่ะ การทำเนี่ยค่ะ เราจะใส่เสื้อแบบตัวปล่อยๆแบบสวมหัวค่ะ เราได้แล้วค่ะ เสื้อคนอ้วน ติดตามถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ